4. ชาติธรรมวรรคหมวดว่าด้วยสิ่งทั้งปวงมีความเกิดขึ้นเป็นธรรมดา 1-10 ชาติธรรมาธิสุตตทัสกะ ว่าด้วยพระสูตร10 สูตร มีชาติธรรมสูตรเป็นต้น 33 เรื่องเกิดขึ้นที่กรุงสาวัตถี สมัยหนึ่ง พระผู้มีพระภาคประทับอยู่ณพระเชตวัน อารามของอนาถบิณฑิกะเศรษฐี เขตกรุงสาวัตถี ณ ที่นั้น ภิกษุทั้งหลาย สิ่งทั้งปวงมีความเกิดขึ้นเป็นธรรมดา ก็อะไรเล่าชื่อว่าสิ่งทั้งปวงมีความเกิดขึ้นเป็นธรรมดา คือจักขุมีความเกิดขึ้นเป็นธรรมดา รูปจักขุวิญญาณ จักขุสัมผัส มีความเกิดขึ้นเป็นธรรมดา แม้ความเสวยอารมณ์ที่เป็นสุขหรือทุกข์ หรือไม่ใช่สุขไม่ใช่ทุกข์ที่เกิดขึ้นเพราะจักขุสัมผัส เป็นปัจจัยก็มีความเกิดขึ้นเป็นธรรมดา ชิวหา รส ชิวหาวิญญาณ ชิวหาสัมผัส มีความเกิดขึ้นเป็นธรรมดา แม้ความเสวยอารมณ์ที่เป็นสุขหรือทุกข์ หรือไม่ใช่สุขไม่ใช่ทุกข์ที่เกิดขึ้น เพราะชิวหาสัมผัสเป็นปัจจัยก็มีความเกิดขึ้นเป็นธรรมดา กาย มโนมีความเกิดขึ้นเป็นธรรมดา ธรรมารมณ์มีความเกิดขึ้นเป็นธรรมดา มโนวิญญาณมีความเกิดขึ้นเป็นธรรมดา มโนสัมผัสมีความเกิดขึ้นเป็นธรรมดา แม้ความเสวยอารมณ์ ที่เป็นสุขหรือทุกข์ หรือไม่ใช่สุขไม่ใช่ทุกข์ที่เกิดขึ้นเพราะมโนสัมผัสเป็นปัจจัยก็มีความเกิดขึ้นเป็นธรรมดา ภิกษุทั้งหลาย อริยสาวกผู้ได้สดับเห็นอยู่อย่างนี้ ย่อมเบื่อหน่ายแม้ในจักขุ แม้ในรูป แม้ในจักขุวิญญาณ แม้ในจักขุสัมผัส รู้ชัดว่า ไม่มีกิจอื่นเพื่อความเป็นอย่างนี้อีกต่อไป สูตรที่หนึ่งจบ34 ภิกษุทั้งหลาย สิ่งทั้งปวงมีความแก่เป็นธรรมดา สูตรที่สองจบ35 ภิกษุทั้งหลาย สิ่งทั้งปวงมีความเจ็บไข้เป็นธรรมดา สูตรที่สามจบ36 ภิกษุทั้งหลาย สิ่งทั้งปวงมีความตายเป็นธรรมดา สูตรที่สี่จบ 37 ภิกษุทั้งหลายสิ่งทั้งปวงมีความเศร้าโศกเป็นธรรมดา ย่อสูตรที่5จบ38 ภิกษุทั้งหลาย สิ่งทั้งปวงมีความเศร้าหมองเป็นธรรมดา ย่อ สูตรที่6จบ39 ภิกษุทั้งหลายสิ่งทั้งปวงมีความสิ้นไปเป็นธรรมดา ย่อ สูตรที่7จบ40 ภิกษุทั้งหลายสิ่งทั้งปวงมีความเสื่อมไปเป็นธรรมดา ย่อสูตรที่8จบ41 ภิกษุทั้งหลายสิ่งทั้งปวงมีความเกิดขึ้นเป็นธรรมดา ย่อ สูตรที่9จบ42 ภิกษุทั้งหลายสิ่งทั้งปวงมีความดับไปเป็นธรรมดา ก็อะไรเล่าชื่อว่าสิ่งทั้งปวงมีความดับไปเป็นธรรมดา คือจักขุมีความดับไปเป็นธรรมดา รูปมีความดับไปเป็นธรรมดา จักขุวิญญาณมีความดับไปเป็นธรรมดา จักขุสัมผัสมีความดับไปเป็นธรรมดา แม้ความเสวยอารมณ์ที่เป็นสุขหรือทุกข์ หรือไม่ใช่สุขไม่ใช่ทุกข์ที่เกิดขึ้น เพราะจักขุสัมผัสเป็นปัจจัยก็มีความดับไปเป็นธรรมดา ชิวหามีความดับไปเป็นธรรมดา รสมีความดับไปเป็นธรรมดา ชิวหาวิญญาณมีความดับไปเป็นธรรมดา ชิวหาสัมผัสมีความดับไปเป็นธรรมดา แม้ความเสวยอารมณ์ที่เป็นสุขหรือทุกข์ หรือไม่ใช่สุขไม่ใช่ทุกข์ ที่เกิดขึ้นเพราะชิวหาสัมผัสเป็นปัจจัย ก็มีความดับไปเป็นธรรมดา มโนมีความดับไปเป็นธรรมดา ธรรมารมณ์มีความดับไปเป็นธรรมดา มโนวิญญาณมีความดับไปเป็นธรรมดา แม้ความเสวยอารมณ์ที่เป็นสุขหรือทุกข์ หรือไม่ใช่สุขไม่ใช่ทุกข์ที่เกิดขึ้นเพราะมโนสัมผัสเป็นปัจจัย ก็มีความดับไปเป็นธรรมดา ภิกษุทั้งหลาย อริยสาวกผู้ได้สดับเห็นอยู่อย่างนี้ ย่อมเบื่อหน่ายแม้ในจักขุ รู้ชัดว่าไม่มีกิจอื่นเพื่อความเป็นอย่างนี้อีกต่อไป นิโรธธรรมสูตรที่10จบ ชาติธรรมวรรคที่4จบ รวมพระสูตรที่มีในวรรคนี้ คือ 1. ชาติธรรมสูตร 2. ชราธรรมสูตร 3. พยาธิธรรมสูตร 4. มรณธรรมสูตร 5. โสกธรรมสูตร 6. สังกิเลสิกธรรมสูตร 7. ขยธรรมสูตร 8. วยธรรมสูตร 9. สมุทยธรรมสูตร 10. นิโรธธรรมสูตร